สวัสดีครับคนไทยกับผมนายอ้นหัวใจดินและก็ line thai roaming นะครับ รายการที่จะพาทุกๆคนมาบันทึกเรื่องราว ในยุคสมัยของรัตนโกสินทร์นะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่วิถีชีวิต หรือว่า วัฒนธรรมต่างๆที่อยู่ในยุครัตนโกสินทร์ผมก็จะพาทุกคนมาบันทึกเรื่องราวไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ผมมาในย่านสนามหลวงนะครับก็ถือเป็นย่านเกาะชั้นในนะครับของ กรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับที่สนามหลวงก็จะมี สถานที่สำคัญก็คืออย่างวัดพระแก้วนะครับพระบรมมหาราชวังศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ผมจะพามาที่ สนามหลวง พาทุกคนมาบันทึกเรื่องราวพร้อมกัน ก็จะพาไปที่วัดวัดหนึ่งครับวัดนี้ เขาบอกว่าตามบันทึกบอกว่าเป็นวัดเป็นพระอาราม หลวง แรกของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็มีอายุ300กว่าปีแล้วนะครับสร้างมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยา แล้วก็ถูกบูรณะแล้วก็มาจัดตั้งเป็นพระอารามใน รัชกาลที่1นะครับ วัดที่ผมพูดถึงก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ บอกชื่อมันก็คือวัดมหาธาตุนั่นเองนะครับที่เรียกกันสั้นๆนะครับก็จะพามา รู้จักกับวัดมหาธาตุและพาไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดมหาธาตุไปด้วยกันกับผมเลยครับ
วัดวาอารามในกรุงเทพมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอยู่หลายแห่งด้วยกันนะครับ จะมีสักกี่คนที่มาสนามหลวงแล้วได้เข้ามาที่วัดมหาธาตุแห่งนี้ หากใครมาเยือนย่านพระนครหรือท้องสนามหลวง ก็อยากชวนให้มาเข้าวัดไหว้พระที่วัดมหาธาตุครับ นอกจากจะได้ทำบุญเสริมสิริมงคลแล้ว ยังได้ยลความงดงามของอารามหลวงแห่งแรกสมัยกรุงรัตนโกสินทร์กันด้วยครับ วัดมหาธาตุเดิมชื่อว่าวัดสลัก สันนิษฐานว่ามีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถมาพบวัดนี้ ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างถาวรวัตถุขึ้นมาใหม่นะครับ และสถาปนาวัดนี้ขึ้นเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงขอพระราชทานนามพระอารามจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชว่าวัดนิพพานาราม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดให้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกที่วัดนิพพานาราม จึงโปรดให้เปลี่ยนนามพระอารามว่าวัดพระศรีสรรเพชญ์ จากนั้นพระองค์ทรงประชุมพระราชาคณะให้จัดการศึกษาพระปริยัติธรรมและจัดให้มีการสอบไล่พระปริยัติธรรมที่วัดแห่งนี้ จึงโปรดให้เปลี่ยนนามพระอารามอีกครั้งว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรมหาวิหารตามแบบอย่างครั้งกรุงเก่าครับ เมื่อพุทธศักราช 2346 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงโปรดให้เรียกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรมหาวิหารว่าวัดมหาธาตุ ด้วยเหตุว่านามวัดดังกล่าวเป็นหลักของพระนครที่มีทุกราชธานีในประเทศนี้ จึงควรต้องมีในพระนครอมรรัตนโกสินทร์อีกทั้งพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมณฑปซึ่งเป็นพระศรีรัตนมหาธาตุก็มีอยู่ในพระอารามและเป็นพระอารามที่สถิตสมเด็จพระสังฆราชเหมือนวัดมหาธาตุที่กรุงเก่า จึงพระราชทานนามพระอารามแห่งนี้ใหม่ในรัชสมัยของพระองค์ว่าวัดมหาธาตุครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานพระราชทรัพย์อันเป็นส่วนของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพื่อปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุจึงโปรดให้เพิ่มสร้อยนามพระอารามเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชว่า วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เมื่อเข้ามาภายในวัดสิ่งสำคัญภายในวัดมหาธาตุมีอยู่3สิ่งที่ควรไปสักการะครับ ที่แรกก็คือพระมณฑป สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงสร้างเมื่อสถาปนาวัดนิพพานารามให้เป็นประธานของวัดโดยตั้งอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถพระวิหารภายในพระระเบียงคต ในปีพุทธศักราช 2344 ได้เกิดเพลิงไหม้ยอดมณฑปเสียหายจนหมดนะครับจึงโปรดเกล้าให้บูรณะใหม่เป็นหลังคาโรงและสร้างพระมณฑปทองสูง10 วาขึ้นไว้ข้างในครอบพระเจดีย์ทองที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้แทนพระมณฑปที่ไฟไหม้ พระมณฑปนี้ได้รับการปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 5 และปฏิสังขรณ์ตามลำดับเรื่อยๆต่อมาครับ เมื่อไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่พระมณฑปแล้วนะครับ เราก็มาที่พระอุโบสถ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สองกันครับ พระอุโบสถสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงสร้างเมื่อแรกสถาปนาพระอาราม และได้ถูกไฟไหม้พร้อมพระมณฑป จึงโปรดให้สร้างใหม่ทั้งหลัง เป็นอาคารทรงไทยฐานสูง หลังคามุงกระเบื้องดินเผา มีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันเป็นไม้แกะสลักปิดทอง ประดับกระจก เป็นภาพนารายณ์ทรงครุฑยุดนาค แวดล้อมด้วยภาพเทวดาเหาะด้านละ3องค์ เหนือขึ้นไปเป็นเทพนม พื้นลายทั่วไปเป็นลายใบเทศก้านต่อดอก รอบพระอุโบสถมีสีมาตั้งประจำสี่ทิศ ใบสีมาสลักเป็นภาพครุฑหยุดนาค พระประธานในพระอุโบสถคือพระศรีสรรเพชญ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง และพระอรหันต์8ทิศ ซึ่งพระอุโบสถของวัดแห่งนี้นะครับ ถือเป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ โดยจุพระสงฆ์ได้ถึง 1,000 รูป นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของสงฆ์อีกด้วย ถ้าได้มาสักการะองค์พระประธานเชื่อกันว่าจะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง พบเจอแต่สิ่งดีๆ แคล้วคลาดจากพยันตรายครับ จุดที่3ที่จะพาไปชมกันอยู่ติดกับพระอุโบสถเลยครับ นั่นก็คือพระวิหารหลวง สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาททรงสร้างขึ้น เดิมยาว 12 ห้อง ได้รับการบูรณะให้มีมุขโถงทั้งข้างหน้าข้างหลังในรัชกาลที่ 3 เพื่อให้พระวิหารยาวเท่าพระอุโบสถ ลักษณะพระวิหารในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเป็นอาคารทรงไทยฐานสูง มีมุขด้านหน้าและด้านหลัง หน้าบันพระวิหารเป็นรูปตราพระราชสัญลักษณ์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร มีอักษรย่อว่า รจบตวหจ ย่อมาจากคำว่าเราจะบำรุงตระกูลวงให้เจริญ ภายในพระวิหารหลวงจะประดิษฐานพระพุทธรูป5องค์ครับ โดยมีหลวงพ่อหินเป็นหนึ่งใน5พระประธาน ในพระวิหารนี้มีพุทธานุภาพเป็นที่ปรากฏตามประวัติศาสตร์ ว่ากันว่าหากใครที่มีความทุกโศก ถ้าได้มากราบหลวงพ่อหินจะทำให้หายทุกโศกครับ ตรงหน้าหลวงพ่อหินจะมีแผ่นศิลาจารึกอยู่แผ่นหนึ่งนะครับ เป็นแผ่นศิลาจารึกดวงชะตา สร้างในปีพุทธศักราช 2228 ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ศิลาจารึกแผ่นนี้มีอายุถึง 333 ปี ซึ่งน่าจะเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงเหลืออยู่ เพื่อเป็นเครื่องแสดงว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์มีอายุประมาณ 300 กว่าปีมาแล้ว เพราะเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ส่วนพระประธานหลักในพระวิหารหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีนามว่าพระสักยมุนี มีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับพระศรีสรรเพชญ์ในพระอุโบสถครับ นอกจากนั้นในพระวิหารยังมีพระพุทธรูปปางอื่นๆ รวมถึงรูปหล่อพระคณาจารย์สำคัญสำคัญอีกหลายองค์ให้กราบไหว้สักการะครับ และยังมีพิพิธภัณฑ์โบราณที่เก็บสิ่งของเก่าแก่ตั้งแต่ครั้งสร้างวัดให้ชมด้วยครับ อีกจุดหนึ่งที่แนะนำให้ไปชมกันครับนั่นก็คือ พระวิหารโพธิลังกา เป็นพระวิหารน้อยสร้างในสมัยรัชกาลที่ 4 และเคยเป็นตำหนักที่ประทับของพระองค์เมื่อครั้งทรงพระผนวด ตั้งอยู่ทางตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อพุทธศักราช 2475 สมเด็จพระวรรณรัตน์เมื่อครั้งยังเป็นพระพิมลธรรม ได้ทำการปฏิสังขรณ์ใหม่ทั้งหลังนะครับ เมื่อสร้างแล้วเสร็จ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ถวายพระนาค พระพุทธรูปสมัยสุโขทัย เป็นพระสำคัญสมัยรัชกาลที่ 4 มาประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารน้อยนี้ครับ นอกเหนือจากสิ่งสำคัญที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ที่วัดมหาธาตุยังเป็นที่แรกที่มีการสอนวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายรูปก็สำเร็จวิชาวิปัสสนากรรมฐานจากที่วัดมหาธาตุนี้ อย่างเช่นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันสิงห์บุรีเป็นต้นครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีพุทธศาสนิกชนทั่วไปเข้าไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานกันอย่างมากครับ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดสำคัญแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ที่เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงประวัติศาสตร์ที่ดีอีกแห่ง line thai roaming ขอเก็บบันทึกไว้เป็นบันทึกแห่งกาลเวลาที่ทรงคุณค่าของยุคสมัยอีกแห่งหนึ่งครับ
นี่แหละครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของวัดมหาธาตุนะครับ ถ้าใครมาที่สนามหลวงนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดมหาธาตุนี้ได้นะครับ ก็ถือเป็นวัดเก่าแก่มากๆวัดหนึ่งนะครับ ในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ที่คาบเกี่ยวมาในถึงสมัยอยุธยานะครับ ก็ถูกบูรณะปฏิสังขรณ์มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ที่นี่ก็ถือเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ อีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีพระอุโบสถที่ ใหญ่ถึง เพื่อใช้ประกอบในการ อบรม หรือว่าทางปฏิบัติกิจกรรมทางสงฆ์นะครับ ที่บรรจุพระภิกษุสงฆ์ได้ถึง1,000 รูปเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับสำหรับ line thai roaming และผมนายอ้อนหัวใจดินในครั้งนี้ก็คงมีมาฝากเท่านี้นะครับ ติดตามในครั้งหน้านะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของคนไทยกับวัดเกี่ยวเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วนะครับ และเราก็เป็นชาวพุทธศาสนิกชนด้วย นับถือศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักประจำชาติ เพราะฉะนั้นวัดก็คือสิ่งเรียนรู้แรกที่เรา ได้ ใช้ พื้นที่หรือว่าใช้วัดเป็นแหล่งเรียนรู้แรกๆของคนไทยนะครับ เอาละครับสำหรับครั้งนี้ ผมนายอ้อนหัวใจดินก็ต้องไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับคนไทย